ย่าง ชม ทงก่อนนะพี่น้องเบิ่งข้าวโพดดีก่อนฝนตกกลางเว้นนี่ ฝนตกมาถือเพิ่นพี่น้องเอ้ย นานเพิ่นเริ่มยุบแล้ว เพิ่นเริ่มยุบใบเริ่มเหลืองแล้วจ้านี่ เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งในเพิ่นก่อนมีในบ่ โอ้ในในบ่ทันแก่ดอกพี่น้องนั่นเบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ ในบ่ทันแก่ มีในอยู่ อ๋อ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ใบเพิ่นก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อจ้าเด้อ กาบเพิ่นเริ่มเหลืองแล้ว ใบเพิ่นตัวเหลืองตัวนี้ก็แม่มีนะก็ใกล้สิแห้งแล้วพี่น้องเพื่อนๆ ฟัก ฟักก็ใหญ่อยู่มื้อนี้ฟักใหญ่อยู่ โอ้ยขอโทษด้วยจ้ะแบตเตอรี่ข่อย <laughs> โอ้คักแห้งที่ย่างเลาะก่อนพี่น้องที่ย่างเลาะ ข้าวโพดอาหารสัตว์โอ้ยก็แม่นข้าวโพดข้าวเหนียวคือสิได้ ต้มคือสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่มันเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ อืม เพิ่นเริ่มแล้ว เพิ่นมีในในเพิ่นก็หลายตัวละเพื่อนๆหมดย่างเข้ามาแต่ว่าต้นเพิ่นก็ท่วมหัวลิบเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกถือเพิ่นก็ซุ่มขึ้นมาอีกอยู่ดอกนี่ ตัวในในเพิ่นฟักเพิ่นก็มีหลายอยู่ด้วยจ้าเด้อ ฟักเพิ่นหน่วยหลายอยู่โอ้หน่วยหลายเพิ่นนะเพิ่นฟักฟักเพิ่นหลายอยู่ นี่สิพาย่างรอว่าเบิ่งทางพี่อีกกัน มันเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ หน่อยแหนนในเพิ่นนะพี่น้องนี่ หญ้าก็หลายหลายเพื่อนๆเอ้ยนี่ หน่อยแหนนในเพิ่นนะ ถ้าเมืองในมันแกนมีในอยู่จ้ะนี่อุ้ยฝนถ้าฝนก็มีแต่ฟักใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ ฟักเพิ่นเนาะฝน โอ้ยนี่นี่พี่น้องเอ้ยเพื่อนๆฟักข้าวโพดเพิ่น ผมเพิ่นก็เริ่มยุบแล้ว อีกบ่ดนอีกบ่ดน ถ้าถ้าเพิ่นหักนี่สิมาอันนั้นถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่ย่างชมเบิ่งบรรยากาศพาเบิ่งนี่ฝนตก เช้าก็เลยย่างมาเบิ่ง แม่นตกมันก็บ่เปียกดอกเพราะว่ากาบเพิ่นหลาย ใบสอนเพิ่นหลายอันนั้นกาบอันฟักข้าวโพดนะจ้ะมันหลาย โอ้ย ท้องฟ้าก็ ครึ้มฝนสิตกอีกว่าจักดอกเพื่อนๆ บ่เป็นตะตกกะตก โอ้ยสะออนฟักข้าวโพดพี่น้องเพื่อนๆเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวบังเด้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มแซ่บ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะโอ้ย หมดก็หลายหลายจ้ะในป่าข้าวโพดนี่ ให้พี่น้องได้เห็นซ้ำนี่จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆอยู่ดีไม่แห้งกันทุกคนสวัสดีค่ะ